สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่าน ชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็ได้เวลาออกทำงานครับท่านผู้ชม ได้เวลาออกไปทำงานแล้วครับ ก็ จะไปเอารถนะครับ ไปเอารถเทรลเลอร์นะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็จะไปทำงานนะครับ ไปใส่แป้งนะครับ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ก็ มันไม่มีงานครับ ถ้าไม่ไปก็ ไม่ได้วิ่งครับ ได้หน่อยดีกว่าไม่ได้นะครับ เราเป็นลูกน้องเขาเราเรียกไม่ได้หรอกครับ ก็จะ ไปเอารถนะครับ แล้วก็ตีเปล่าไปเอาหางนะครับ ไปเอาหางอยู่ที่ โรงแป้งกุดลังหมดแล้วครับท่านผู้ชม ผมตัดหางไว้นุ่นนะครับ โอ้ เดี๋ยวนี้ผมว่าเลียยังดอกพี่น้อง เลียตะหำหรอคือ ก็จะไปเอาหางแล้วก็ ตอนนี้ก็จะกลับจากบ้านแฟนนะครับ ก็คือ มาส่งเมียนะครับ มาส่งลูกกับเมียแล้วนะครับ ไม่เอาไปด้วยนะครับ เพราะว่าต่อไปนี้น่าจะได้เข้าแต่กรุงเทพ ก็ไม่แน่อีกนะครับ ไม่อยากเอาไปน้ำมันไหนดอกพี่น้องมันก็ ฝุ่นมันก็หลายเนาะ ฝุ่นมันก็หลายลูกผมก็บ่อยู่ซื่อนะครับ แล่นตำหน้าตำหลังนะ <coughs> เดี๋ยวนี้ก็ไปคนเดียวครับ ก็เลยมา จัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ บรรยากาศ ออกมาจากบ้านนะครับ ออกมาจากบ้านเมีย ก็จะไปคนเดียวครับ เหงาเหงา มีท่านผู้ชมเป็นเพื่อนครับ <laughs> เนาะ ก็ขับกระบะกลับครับ กระบะก็ เก่าๆครับ ไปได้มาได้ ก็มันเป็นทางลัดนะครับเนี่ยผมลัดมานะครับ ผมจะวิ่งออกไปเกียร์ดำนะครับ ที่จริงถ้าไปทางหลักก็คือ จะไปออก ไปทางนี้นะครับ ถ้าไปทางซ้ายนะครับ ออกจากหน้าบ้านถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป ไปใส่ ออกทาง บ้านเสียโกกนะครับ ไปทางวาปีนะครับ แล้วก็วิ่งเลี้ยวขวาเข้าเกียร์ดำนะครับ แต่ถ้าไป ทางขวาก็จะไปออกมหาลัยเกษตรนะครับ วิทยาลัยเกษตร วิทยาลัยเกษตรนะครับ เส้นสารคามร้อยเอ็ด แต่ถ้ามาทางนี้ก็จะใกล้หน่อยนะครับ ประหยัดการเดินทางนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่รถใหญ่อยู่แล้วนะครับรถเล็ก แล่นไปใช้ก็ได้ดอกพี่น้องแม่นบ่ มองไหนใกล้ไปมองหันละ บรรยากาศบ้านนอกครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แถวบ้านของผมนะครับ มีธงไห่ธงนานะครับ <coughs> ก็มีการมีงานทำด้วยนะครับอยู่บ้านเนี่ยมีโรงน้ำนะครับมีโรงน้ำโรง กับทำกับเท่าแก่แมคโครก็ได้นะครับ เท่าแก่แมคโครก็หลายเจ้าอยู่ครับ มาเห็นน้ำเพิ่นกันเลยครับ ถ้าสมมุติว่าไม่มีที่ไปจริงๆนะ เห็ดกอกๆแกกๆอยู่บ้านก็ได้เยอะครับมือละ200 300อยู่ดิ นะครับ ไม่ต้องไปดิ้นไปอะไรมากมาย นะครับโอ้ยไงไป <laughs> เห็ดอ้อมหัว เลี้ยงหัวครับจ้ะวะ <coughs> เป็นหวัดครับท่านผู้ชมว่าเป็นไห้นี่ นี่ครับตอนนี้ผมก็จะวิ่งเข้ามา บ้านน้องแสนนะครับบ้านเสียอามนะครับถ้าคนไหนรู้นะครับ ก็บ้านเสียอามบ้านเสียดินทรัพย์สิงห์ทองนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ แค่อยู่คนละหมู่บ้านเฉยๆนะครับแต่เป็นตำบลเดียวกันนะครับอยู่ตำบลเดียวกัน เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป มันต้องวิ่งผ่านอยู่แล้วนะครับ ต้องวิ่งผ่านบ้านเสียดินอยู่แล้วนะครับ <coughs> โอ้นี่ก็ถมไม่นะครับ เสียดินที่ได้เงินหลายแล้ววะนี่ไหม ทั้งรถแมคโครรถเกี่ยวโอ้ อยากได้ดิ <laughs> อยากได้แบบเขานะครับ เนี่ยโรงน้ำก็อยู่ใกล้ๆบ้านของผมนะครับเนี่ย โรงน้ำนี่แหละสองโรงน้ำครับ ไปพี่ละ ทางในหมู่บ้านครับมันไปได้หลายทางนะ <coughs> นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบ้านพี่น้องทางเมียนะครับอยู่ตรงนี้ รั้วสีฟ้าๆเนี่ย แถวๆนี้แหละ แต่ก่อนน้องผมก็มาทำนาของ ผู้นี้แหละนะครับเพิ่นเป็นอาจารย์ครับเพิ่นเป็นผอ.พอผมมาเห็นหน้าให้เพิ่น หน้าลอยก็ไรนะ เฮ้ยว้า นี่ก็จะเป็นบ้านเสี่ยอามครับหลังใหญ่มาก นี่ครับตัวนี้ ออกไปข้างนอกแล้วไปแลนดินแล้ว นี่ก็จะเป็นโรงเรียนของลูกชาย ลูกชายก็จะมาเรียนอยู่โรงเรียนนี้นะครับ โรงเรียนวัด อ๋อเขาเปิดโรงเรียนนี่เดี๋ยวเนี่ยคิวคือบ่มาว่ะ นี่แหละครับ เปิดคือว่าเปิดแล้วบ่รู้กันนะแต่ได้ยินว่าปิดแล้วดิ ก็มาทะลุหนองน้ำนะครับ นี่ครับจะเป็นเส้น วาปี นะครับจะไปทะลุเส้นระหว่างวาปีกับ ร้อยเอ็ดนะครับ ก็เลี้ยวลงมานี่ก็จะเป็นแกดำนะครับ แซงแล้วผม แซงรถน้ำได้ แสดงว่าทางที่ผมมาใกล้กว่า นี่ก็จะเป็นบ้านเสี่ยอาร์ตครับ หลังบักเงี้ยกันพี่น้อง นี่ก็จะเป็นอู่ทรัพย์สิงห์ทองนะครับก็คือบ้านเสี่ยดิน เดี๋ยวให้ดู น่าจะออกไปข้างนอกไปหาทำงานแล้วมั้งผมว่า เอ๊ะรถคือไปข้างเดียววะ ยางหัวบ่เหรอ รถมีปัญหาแล้วด้วยนี่ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ อู่นายดินทรัพย์สิงห์ทอง บ้านแกก็อยู่ข้างในครับ หลังบักไง เป็นร้านค้าพร้อมนะครับ คนมีนะครับ คนมี <laughs> ก็จะ ไปเอารถนะครับ ไปเอาหางแล้วก็จะไปขึ้นแป้งอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดี นะครับ ถ้าไม่ได้ใส่ก็น่าจะเป็นขึ้นเสาร์อาทิตย์ลงจันทร์นะครับ ผมก็ ไม่แน่ใจนะครับ จังใดก็ได้นะครับ ผมบ่ได้ซีเรียสนะครับ เป็นลูกน้องเขาเนาะท่านผู้ชม อย่างว่าแล้วครับ บ่ว่ากันนะครับ ไปนี่ก็จะเป็นตลาดแกดำนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่รอนี่นี่ที่ถมวัดเจอจากน้อยผมว่า น้ำขังทางนะ ซื้อไว้รถดำ ซื้อไว้เลยนะครับรถดำ ความคิดผมนะ ผมว่าต่อไปมันจะ ถมเยอะครับ มันจะถมขึ้นมานะครับเพราะว่ายังไงที ลูกเต้าเพิ่นก็ออกมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องนะครับ ออกบ้านเนี่ยนี่แน่นี่นะครับให้รถดำออกมาเนี่ย ผมว่าก่อนถึงแกดำผมต้องเจอทีมงานรถดำสักทีมนะครับ นั่นอีหลีว่ะ นั่นออกมาแล้วครับ กอกๆอยู่นั่นมองรถขาวๆแลนมาอยู่นี่ แม่นบ่คือรถหกล้อรถดำนั่นอีหลีว่ะ โอ้สองคันเลยพี่น้อง นี่นะครับ มีมิตซูบิชิแคนเตอร์นะครับ เป็นแคนเตอร์วะนะครับกับล็อกกี้นะครับ เทในบ้านไหนบ่ นี่นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม ก็ เดี๋ยวจะจัดคลิป รถเทรลเลอร์นะครับคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็ ออกจากบ้านครับไปทำงานนะครับโอ้นี่หมองถมหมองหนึ่ง นะครับผม ถ้าผมอธิบายอะไรไม่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ